โอ้โห แรงจัดเลยครับ แรงจัดเลยพี่โกโก้ ฮีโน่ตัวแรงครับ ท่อดังลั่นเลย เทแล้วก็รอรถไถก่อนออก รอหรือเปล่า สวัสดีทุกท่านครับกลับมาชมกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน โอ้จะตกถนนเด้พี่โก้ พี่โก้นี่จะดันออกเลย แต่ว่ามันจะตกถนนครับ ต้องออกไปตั้งหลักรอรถไถก่อน งาน ทำถนนนะครับ ของ เทศบาลตำบลสะแก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพิกัดบ้านโนนสมบูรณ์ รอรถไถก่อนพี่โก้ รอรถไถก่อน <laughs> ไม่จะตกถนน <laughs> อ้าวฝั่งนู้นก็ ดันกันอุตลุดเลยครับ ติดทุกท่าเลยรถเปล่ารถหนักติดหมด โหดจริงๆหน้างานทีมงานทนายต้อย ทนายต้อยนี่ก็ไม่รู้จะพูดคำไหนแหละครับได้แต่ยืนดูแล้วครับ งานนี้มันสุดๆโหดๆมันๆ ชั่วโมงนี้เอาไปเลยครับ ทีมงานทนายต้อย จากบ้านนนเจริญ จากบ้านยางน้ำอ้อม เทศบาลยะวึกชุมพลบุรีสุรินทร์ รถไถมาแล้วครับ เคลียร์ทางให้พี่โกโก้ก่อน มาแล้วครับ รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า อ้าวอยู่เลยครับ มามา <laughs> มาแล้วครับคูโบต้า คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองครับ เที่ยวแรกครับโดนดันตูดเลย เสียโกโก้ ตั้งลำใหม่แล้วดันออกมา ฉายาดังแต่ท่อล้อไม่หมุนครับ ถอยยาวออกไป ไม่รอดครับไม่รอด เทโก้เทโก้กลับตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยถอยลงเนี่ย อ้าว จังหวะจะหักเลี้ยวไป ปีนล่องซะก่อน ล้อหน้าครับ โดนอีกหรือเปล่า โดนครับ ยังไงก็โดน ไป ไปเลย <laughs> ยังอีกยังยัง <laughs> ปาดันอีก <laughs> อยากไม่รอด โอ้ ติดอยู่คันเดียวเลยครับ รถเปล่านี่ติดอยู่คันเดียวเลย <laughs> ดันส่งขึ้นไปแล้ว เอายังไง รอดูก่อนครับ รอดูซิจะออกยังไง ทนายต้อยได้แต่ยืนยิ้มครับ นู่นครับ อ๋อดันออกมาแล้วครับ ยังไม่รอด ยังไม่รอดครับ บ่ได้ดอก แมนต้องถอยลงอย่างเดียว อ้าวโดนสิครับโดนดันสิครับ หมดป่าอ้อยแล้วครับ เอาไหมเอาไหม ห้ามเหยียบคาดเด้อมาเนี่ยพุ่งเลยห้ามเหยียบคาด อีกรอบนึง เดินไหนอีกรอบนึง <laughs> อ้าวอยู่แล้วครับ อ้าวถอย โอ้โหดูพี่โก้นี่เหนื่อยเลยครับ พี่โก้เล่นเหนื่อยเลยวันนี้ นะ
จนเมื่อยเลย
<laughs>
ตายตาย
พี่โก้ฉายเดี่ยวครับ โหดจริงๆ ไปนู่นแล้ว รถไปโคไปนู่นแล้วครับ อ๋อ ไปทำทางให้ที่กลับรถ อ่ารถไปโคไปนู่นแล้วนะครับ ทำจุดกลับรถ เวลาเทออกก็ไปกลับรถด้านหน้าแล้วก็เดินหน้ากลับมา ถ้าแบบนี้ก็จะ ลดหมดปัญหา ติดลมเวลาถอยเข้านะครับ เอาลาไปก่อนคลิปนี้ฉายเดี่ยวสั้นๆ สวัสดีครับ